ราศีพฤษภ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน คำพยากรณ์นี้นะคะ เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเท่านั้น ราศีพฤษภ เดือนมีนาคมนี้ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณยังโคจรอยู่ในภพสุภะ ซึ่งเป็นภพที่ดีนะคะ เป็นภพแห่งความก้าวหน้าความเจริญ และดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณ จะโคจรย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ภายใต้ภพกามะในวันที่ สอง มีนาคม และในวันที่ สิบแปด มีนาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีมีนภายใต้ภพลาภะ เดือนนี้นะคะ เรื่องโชคลาภและการเงินของคุณ คุณจะเป็นราศีที่โดดเด่นมากที่สุดอีกหนึ่งราศีเลยนะคะ ด้านการงาน ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์กุมกับดาวคู่มิตรในภพการงาน การงานเดือนนี้ของคุณนะคะ ทำงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะใครนะคะที่ทำอาชีพเสริมหลายช่องทางจะยิ่งโดดเด่นมากขึ้น คนที่ทำงานประจำ การงานจะราบรื่นจะได้รับความร่วมมือที่ดีนะคะ จากเพื่อนร่วมงาน และบางคนเรียกได้ว่าจะมีลาภผลจากการทำงาน อาจจะมีคนมาชักชวนไปลงทุนต่อยอดธุรกิจ ซึ่งก็สามารถทำได้ดีนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วย ส่วนใครที่กำลังศึกษาอยู่ช่วงนี้ครูบาอาจารย์อาจจะสนับสนุนแล้วก็เอ็นดูเป็นพิเศษ ดาวอังคารอยู่ในภพสุภานะคะ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้ชีวิตของคุณมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น แต่ยังไงก็ตามนะคะ มันก็จะมีความเครียดความกังวลเข้ามาบ้าง ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ โคจรสถิตทับลัคนาราศีพฤษภ จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะคะ การงานในเดือนนี้ก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ แต่เป็นงานไม่ใหญ่มากนักนะคะ จะส่งผลดีกับคนที่ต้องทำงานที่ต้องใช้ไหวพริบ อย่างไรก็ดีนะคะ คุณมีดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณ จะโคจรย้ายจากราศีมังกร เข้าสู่ราศีกุมภายใต้ภพกัมมะ งานที่เกี่ยวกับคำพูดการเจรจาก็จะส่งผลดีต่องานของคุณเป็นอย่างดีนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกมีดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสโคจรร่วมกันในราศีกุม จะเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนทางการงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่กำลังหางานใหม่นะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ดีที่จะได้งาน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะเริ่มลงมือทำได้เลย เดือนนี้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพวกการศึกษาวิชาการ อสังหาริมทรัพย์ที่ดิน หรือว่าขายของเก่าขายประกัน งานที่เกี่ยวกับสุขภาพ งานที่ต้องไปต่างถิ่นต่างแดน หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ด้านการเงินและโชคลาภ เดือนนี้มีโอกาสที่ดีนะคะทางการเงิน ในวันที่สองมีนาคม ดาวพุธดาวการเงินของชาวราศีพฤษภ ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีกุม การงานจะนำมาซึ่งการหาเงินของคุณนะคะ แล้วคุณก็มีแนวโน้มที่ดีในการสร้างรายได้เพิ่ม ใครนะคะที่กำลังรอการแก้ปัญหาเรื่องการเงินก็จะมีทางออกที่ดี คุณจะได้เงินบางอย่างเข้ามาเพิ่ม คนที่ทำงานหลายช่องทางนะคะ จะมีรายได้เสริมเข้ามาจากช่องทางนั้นเนี่ยมากเป็นพิเศษ วันที่ สิบห้า มีนาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพลาภะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อน ใครที่กำลังคิดจะซื้อบ้านขายบ้านหรือว่าซื้อที่ดิน ในช่วงจังหวะเวลานี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ และในวันที่ สิบแปด มีนาคม ดาวพุธดาวการเงินของคุณจะโคจรเข้าสู่ราศีมีน ภายใต้ภพลาภะ คุณก็จะมีโอกาสจะได้เงินเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะ จะได้เงินจากการเสี่ยงโชค นอกจากนั้นคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากบุคคลภายนอก หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะ คุณจะค้นพบช่องทางการเงินใหม่ๆ ทำให้คุณมีรายได้เข้ามามากขึ้นจะมีโอกาสในการหารายได้ มีความร่ำรวยจากหลายช่องทาง บางคนก็จะได้คบหาเพื่อนฝูงที่นำพาให้คุณมีช่องทางที่จะสร้างรายได้ทางการเงินได้เป็นอย่างดี ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้รับการสนับสนุนในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้รับเงินพิเศษอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ คุณก็ต้องวางแผนทางการเงินให้ดีนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามา แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินของคุณ เป็นเดือนที่มีโอกาสรับเงินมีรายได้เพิ่มเข้ามา มีช่องทางในการทำมาค้าขายมากขึ้น ทำให้มีรายได้เข้ามาหลายช่องทางเลยนะคะ ส่วนด้านความรักของชาวราศีพฤษภ คนที่ยังโสดนะคะ ก็จะมีคนมาแอบชอบ บางคนก็อาจจะมีการแนะนำจากเพื่อนเก่า หรือว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้ในอนาคต แต่ยังไงคุณก็ต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วเดือนนี้นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องที่มันจะไม่ค่อยยอมกันนะคะ เรื่องระวังคำพูดหรือว่าความคิดบางอย่างที่อาจจะมีความขัดแย้งกัน ซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ